มาดูความคืบหน้าการตรวจสอบการทุจริตในโครงการระบายข้าวและโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่ผ่านมากันบ้างนะคะ ซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เตรียมที่จะสรุปสำนวนบริษัทเอกชนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีก 20 บริษัทด้วยกัน เพื่อที่จะยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ให้ทันกับการนัดไต่สวนนัดแรก โดยนายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงการทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ที่มีบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องเกือบ 100 บริษัท โดยบอกว่าขณะนี้นะเบื้องต้นพบบริษัทเอกชน 15-20 บริษัทที่ร่วมกันกระทำความผิด และมีความเกี่ยวเนื่องกับการทุจริตมันเส้นด้วยซึ่งอยู่ระหว่างการสรุปรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อทำสำนวนส่งไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อให้ศาลเกิดความสบายใจในการพิจารณาคดี เนื่องจากใกล้จะถึงการพิจารณาคดีนัดแรก ทั้งนี้ทางปปช.เองก็ยืนยันนะคะว่าการดำเนินการจะเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น ได้นัดการไต่สวนเรื่องของคดีการปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตเนี่ยในวันที่ 19 พฤษภาคม ซึ่งเป็นคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่วนวันที่ 20 เมษายน จะมีการพิจารณาเรื่องของการประทับรับฟ้องหรือไม่คดีของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ค่ะ
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าเรื่อง